Love me, leave me, take my possessions and go. Wine me, dine me.
สวัสดีค่ะเวลาสายๆแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการ Home Sweet Home ค่ะใช่แล้วพร้อมด้วยเรื่องราวสาระดีๆ
Home Sweet Home ค่ะ
มากมายเลยนะคะ ที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะคุณสาวๆค่ะ วันนี้นะคะที่ชื่นชอบเรื่องของการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม จัดให้แบบเต็มๆเลยนะคะ ว่าจะแต่งตัวยังไงที่ดูให้เราเนี่ยสวยสง่าขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการเสริมโหงวเฮ้งนั่นเอง
ถูกต้องเลย
มีผู้เชี่ยวชาญมาบอกหมอเกต
อยากไปดูซะแล้วสิ งั้นไม่เสียเวลานะคะ
ค่ะ
ไปพบกับช่วงแรกของรายการนะคะ คือช่วงเปิดบ้านค่ะ
สนับสนุนโดยแสนสิริ Family Beautiful Community 365 วัน 360 องศาความสุข
I've looked for love in strangers.
พูดถึงเรื่องของการเลือกเครื่องสำอางนะคะ
ค่ะ
ช่วงเปิดบ้านวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูว่ามีพื้นฐานสำคัญยังไงที่ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องรู้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ช่วงเปิดบ้านก็เลยให้น้องฝนเขาจัดให้เลยค่ะ
โอ้โหจัดอะไรคะพี่นุชคะ
อ้าว ก็เขาจะพาไปเลือกเครื่องสำอางมา5ชิ้น
คือพื้นฐานในการเลือกเครื่องสำอางใช่ไหม5 ชิ้น
ถูก จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
เครื่องสำอางนะคะมีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ บางคนนะคะยังแยกไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนทาแก้มอันไหนปัดตา วันนี้นะคะฝนพาคุณผู้ชมมาเลือกเครื่องสำอาง 5 ชิ้นที่สำคัญต่อสาวๆค่ะ บ้านเราอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ จะให้มาโปะแป้งหนาเตอะคงไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า 5 วิธีการเผยผิวสวยเนี่ย5อย่างของเครื่องสำอางมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องฝน
อ๋อสวัสดีค่ะพี่แม็
สวัสดีคร
กโอ้โหัให้พี่แม็กแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
บ สวัสดีครับชิสนุพงษ์พันธ์พิพัฒน์นะครับ หรือว่าแม็กกี้นะครับ เป็นโปรโมเตอร์ของเครื่องสำอางลอร่าเมอร์ซีเอครับ
วันนี้นะคะฝนอยากเลือกเครื่องสำอางสัก 5 ชิ้นค่ะพี่แม็กที่มีความจำเป็นต่อสาวๆมากๆเลยต้องมีอะไรบ้างคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว 5 ชิ้นหลักๆนะครับเดี๋ยวพี่แม็กแนะนำให้ใช้เป็นแป้งที่ใช้ซับระหว่างวันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมืองไทยอากาศร้อน ส่วนที่ 2 ตอนนี้นะครับแฟชั่นของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องการใช้ลิปสติกสีสดๆ คอลเลกชันใหม่ของเรามีสีสดๆ
โอ้โห
ถึง 6 สี
สดมากเลยค่ะ
เอาเป็นส้มหรือชมพูก็ได้สักหนึ่งแท่งติดกระเป๋าไว้ เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าหน้าเราหมองๆ หรือระหว่างวันอยากให้หน้าดูสดชื่นขึ้นก็ทาตัวนี้แล้วออกไปข้างนอกได้เลย
ได้เลย
หน้าก็ดูสดใสขึ้น
แท่งเดียวอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้
ค่ะ
ดวงตาก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าปากเราสดแล้วเราควรจะมี
ใช่แล้ว
ดวงตาที่คมเข้มขนตางอนๆสวยๆก็เป็นที่ดัดขนตากับมัสคาร่า
ค่ะ เดี๋ยวนี้เขามีอันเล็กแล้ว
ใช่พกสะดวกครับแล้วก็มีมัสคาร่าด้วยเพื่อเพิ่มความงอนงามให้กับขนตาก็สุดท้ายเลยอยากจะให้เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอเพราะว่าอายไลเนอร์แบบดินสอเนี่ยเวลาเราใช้กับเปลือกตาแล้วเนี่ยนะครับเปลือกตาของเราก็จะคมขึ้นแล้วก็สอดรับกับมัสคาร่า
ค่ะเลยสุดท้ายค่ะ อยากทราบว่าเวลาที่เราเลือกซื้อเครื่องสำอางเนี่ยเราจะดูยังไงเขามันหมดอายุถ้าเกิดใช้ไปเราแพ้ทำไงคะเนี่ย
อ๋อจริงๆแล้วเรื่องการแพ้นะมาจาก2ส่วนส่วนแรกเลยก็คือผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะถ้าเกิดือยากได้ความมั่นใจต้องซื้อผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงส่วนที่ 2ก็คือการทำความสะอาดผิวเพราะสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยกลับไปบ้านแล้วทำความสะอาดผิวเนี่ยไม่สะอาดเพียงพอฉะนั้นเวลาที่เราลงครีมบำรุงครีมบำรุงก็จะดันสารเคมีหรือว่าเครื่องสำอางกลับลงไปในผิวอาจจะทำให้เราแพ้ได้
ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ เลยหนักเข้าไปใหญ่เลยทำให้หน้าไม่สะอาดด้วย
ใช่ครับ ใช่
นอกจากจะต้องระมัดระวังเรื่องการแพ้แล้วนั้น จะเลือกซื้อเครื่องสำอางทั้งที ก็ควรคำนึงถึงวันเดือนปีที่ผลิต และวันหมดอายุด้วยนะครับ ง่ายๆเลย สังเกตตรงด้านข้างหรือด้านล่างของผลิตภัณฑ์นั่นเอง และถ้าจะให้ดีก็ควรเก็บรักษาให้พ้นแสงแดดและที่อับชื้นด้วยนะครับ
โอเคเราได้5อย่างแล้วเดี๋ยวเราเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะพี่แม็กโอเคค่ะ
ได้เชิญนั่งครับ เรียบร้อยแล้วครับน้องฝน
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วค่ะฝีมือของพี่แม็กกี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นี่ต้องขอบคุณพี่แม็กกี้มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้หมดเวลาของฝนแล้วค่ะฝนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้โห สรุปว่า
อืม
5 ชิ้นเนี่ยก็สวยงามแต่งไปรับลูกได้แล้วใช่ไหมพี่
อ้าวแน่นอนไม่รับลูกอย่างเดียวก็ได้นะไปหาสามีก็ได้
เออนิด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 
ที่สำคัญนะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยสิไม่ใช่มีเท่าไหร่ไปทุ่มหมด
อ๋อ อืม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 
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเวลาเขามีโปรโมชั่นอะไรดีๆเนี่ยก็ไปดูๆซะหน่อยประหยัดประหยัดหน่อย
โอ้ ค่ะ เออช่วงนี้นะรัดเข็มขัดนิดนึง
<laughs> ใช่ เอาละค่ะแล้วก็ช่วงหน้านะคะเราจะไปดูน้องจุ๊บจิ๊บแล้วก็น้องชมพู่ในช่วงจับจ่ายกันค่ะสักครู่ค่ะ
ชมพู่ ค่ะ